สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะวิดีโอวันนี้เนี่ยก็จะพิเศษนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบว่าเราทำ tutorial กันมาก็เยอะแล้วสายฝอก็เยอะแล้วนะคะวันนี้เนี่ยจอสก็เลยแบบว่ารวบรวมเอาเทคนิคการแต่งหน้าต่างๆนะคะก็คือมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะที่จอสรวบรวมเอาไว้นะคะนั่นก็คือเทคนิคการแต่งหน้ายังไงให้ออกมาแบบว่าเป็นสายฝอแบบนี้นะจ๊ะเอาเป็นว่าวิดีโอนี้นะคะคือจอจะไม่ได้มาแต่งหน้าแบบ step by step นะคะแต่ว่าจอจะทำเป็นแบบว่า list ออกมาเป็นข้อๆว่าควรจะทำอะไรยังไงแล้วก็มีการแต่งให้ดูด้วยในคลิปนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะทิปข้อแรกนะคะนั่นก็คือการเขียนคิ้วนั่นเองค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจอเขียนคิ้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการที่เราจะมีคิ้วที่เป๊ะสวยเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการเก็บรายละเอียดขอบคิ้วช่วงนี้นะคะมันก็จะทำให้คิ้วของเราเนี่ยดูเป๊ะมากยิ่งขึ้นค่ะสามารถใช้ได้นะคะทั้งคอนซีลเลอร์แบบน้ำหรือว่าแบบครีมนะคะแล้วก็นี่ค่ะจะจะใช้คู่กับแปรงที่เป็นลักษณะแบบนี้นี่ค่ะจอก็จะเกลี่ยคอนซีลเลอร์แล้วก็ลากมายาวๆแบบนี้เลยนะคะแค่นี้นะคะแล้วก็ทำการเกลี่ยนิดนึงเราก็จะได้คิ้วเป๊ะปังสไตล์ฝอแล้วค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมทาแบบฝุ่นทับลงไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้มันไหลนั่นเองค่ะทิปข้อที่สองนะคะดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจค่ะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะลงอายแชโดว์ไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจอจะแนะนำก็คือวิธีการกรีดอายไลเนอร์นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยจอก็จะใช้อายไลเนอร์ของ eve Miracle Sharp Liner ค่ะตัวนี้เนี่ยเขาจะเขียนได้ง่ายมากๆบังคับทิศทางได้ง่ายนะคะแล้วก็จอจะวิงหางตาขึ้นไปให้เฉี่ยวเป็น cat eye แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าจะจะลงอายแชโดว์แค่สีเดียวแต่ว่าก็สามารถทำให้ดวงตาของเราเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวขึ้นได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเขียนอายไลเนอร์ไม่เท่ากันนะคะจอแนะนำว่าให้ติดขนตาปลอมนะคะวันนี้จอก็จะติดขนตาปลอมของ Nessychoice ทรี ดี ศูนย์ เจ็ด นะคะเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ที่แบบว่าปังมากๆแล้วก็พอติดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าทำให้อายไลเนอร์ของเราเนี่ยดูเท่ากันขึ้นมาเลยนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะเขียนไม่เท่ากันก็ตามค่ะสำหรับทิปข้อที่สามนะคะก็คือการ contour highlight นั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งแบบฝุ่นแล้วก็แบบครีมนะคะแต่ว่าจอจะแนะนำให้ใช้แบบฝุ่นสำหรับมือใหม่หรือว่าใครก็ตามที่ยังไม่ค่อยถนัดนะคะวันนี้เนี่ยจอก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นของ Illamasqua เริ่มจากการ contour ก่อนนะคะใช้คู่กับแปรงแบบนี้เลยค่ะวิธีการ contour ใต้โหนกแก้มนะคะให้สังเกตจุดสูงสุดของใบหูเราคือตรงนี้นะคะแล้วก็ลากเฉียงมาชืบ จนมุมปากของเรานะคะแต่ว่าไม่ต้องจรดถึงมุมปากมากนะคะก็กะกะเอาแล้วก็ค่อยๆ blend แล้วก็ให้มันฟุ้งๆขึ้นไปนะคะ ทำปากจูนิดนึง นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการ contour หน้าผากด้วยนะคะเนื่องจากว่าจอยเป็นคนที่แบบว่าหน้าผากกว้างนะคะวิธีการ contour หน้าผากเนี่ยก็จะสังเกตนะคะว่านี่ค่ะทำให้มันเป็นทรงประมาณนี้ชึบ อ่ามันก็จะทำให้ขมับของเราเนี่ยดูแคบลงนะคะ แล้วก็สามารถช่วยลดหัวเหม่งได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าหน้าผากกว้างแบบเราก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะจ๊ะมันก็จะทำให้แบบว่า เนี่ย ใบหน้าของเราดูมีมิติขึ้นปะเห็นปะมันก็จะมีแบบดูเป็นแสงและเงาอะไรประมาณนี้แหละอืม อ่ะเสร็จแล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาทำการไฮไลท์ค่ะวันนี้จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็น Becca นะคะสี Opal ค่ะ นี่ก็แตะกับ fan brush แบบนี้นะคะวิธีการไฮไลท์ก็ ชุบ ตรงโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ โหนกคิ้ว คือเราจะเน้นจุดที่แบบว่าแสงมันตกกระทบอะค่ะมันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแบบ วิงวิงวาววาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูมีมิติพิศวงเออ หน้าผากด้วยนะคะ สำหรับจมูกเนี่ยจะจะไฮไลท์แบบนี้ จุดชึบแบบนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ลากมานะคะแล้วก็ค่อยๆ ใช้แปรงเกลี่ย ตรงคางด้วยนิดนึงนะคะ สำหรับทิปข้อที่สี่นะคะ นี่ลิปจุ่ม matte นะคะเป็นอะไรที่แบบว่ามาแรงมากๆเลยเท่านี้จะใช้ตัวนี้ค่ะของ In to It เบอร์หนึ่งศูนย์สามสี Sugar นะคะ มันเป็นสีที่แบบว่าสวยดีนะคะเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ ให้ลุคแบบหวานๆแล้วก็ปังๆนิดนึงคือจะไม่ได้ดูดุจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นนะคะทาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสบายปากด้วยค่ะสังเกตดูวิธีการทานะคะจะเห็นว่าจอร์จเนี่ยจะทาให้มันเลยขอบปากของเราออกมานิดนึงมันก็จะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยดูเจิดๆนะคะแล้วก็จะดูเซ็กซี่แบบสไตล์สายฝอเลยค่ะ นี่นะคะก็ทาออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทิปข้อสุดท้ายนะคะแน่นอนว่าสายฝอตัวจริงเนี่ยจะต้องไม่พลาดแน่นอนนะคะนั่นก็คือ Contact Lens นั่นเองค่ะนี่จะก็ไปใส่มาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เนี่ยใส่ของ Kitty Kawaii นะคะรุ่น Mini Sheer Grey นั่นเองค่ะก็ นี่ค่ะก็จะออกมาได้แบบว่า เป็นฝออะไรขนาดนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือทิปเล็กๆน้อยๆนะคะที่จอร์จรวบรวมไว้ทั้งหมดตั้งแต่แบบว่าฝึกแต่งหน้าสายฝอมานะคะก็มีการลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็อย่าลืมลองเอาไปแต่งตามดูนะคะฝากติดตามจอร์จด้วยนะคะทาง Instagram Jossy Berry Blog นะคะแล้วก็ Facebook Jossy Berry Make-up Artist ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันเร็วๆนี้นะคะวันนี้จอร์จก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย